พระพุทธเจ้าตรัสนะในสมัยที่ท่านบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์เนี่ยท่านไปเกิดเป็นสัตว์ก็ตามเป็นคนก็ตามเนี่ยนะท่านไปเกิดเป็นสัตว์นี่เป็นหมูเป็นกระบือหมูกระบือนี่ก็ถูก เสือมาจับกินแล้วเสือนี่จะมาทำให้กลัวนะ เสือมันทำให้กลัวก็แตกกระเจิงไงทำให้กลัวแล้วก็แตกกระเจิงทำให้กลัวก็แตกกระเจิงจับกินทีละตัวทีละตัวทีละตัว หมูตัวเดียวจะไปสู้สู้เสือได้ไงใช่ไหม กระบือหรือว่าควายตัวเดียวก็สู้เสือไม่ได้ก็สู้ลำบากใช่ไหม เสือนี่ฉลาดต้องทำให้แตกกัน ต้องทำให้แตกกัน มีวิธีเดียวที่จะชนะ หมูจะจับหมูกินได้ จะจับกระบือกินได้คือทำให้แตกกันถ้ากระเจิงออกไปแล้วก็แล้วเลยกระเจิงออกไปแล้วก็แล้วเลย ทีนี้พระโพธิสัตว์ไปเกิดก็รู้ว่าจะช่วยยังไง ก็บอกว่านี่อย่าไปเชื่อ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเสือนะเสือราชสีห์อะไรคำรามคำรามคำรามเนี่ยนะถ้าใครยังกลัวอยู่หนึ่งถ้าใครไม่กลัวก็ไม่ต้องกลัวสองถ้าใครกลัวให้อุดหูไว้ว่างั้นนะเวลามันร้องเนี่ยอุดหูไว้เลยว่างั้นนะแล้วให้ทำไงให้รวมกันอยู่เยอะๆรวมกัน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 อย่าแยกไปไหนห้ามแยกไปเด็ดขาด ทีนี้กลุ่มเทวทัตไม่เชื่อแยกออกไปอวดดีแยกออกไปเสือจับกินตายหมด เสือจับกินตายหมดทีนี้กลุ่มที่เชื่อพระโพธิสัตว์มารวมกันแม้จะมีกำลังน้อย กระบือก็ตามหมูก็ตามแม้จะมีกำลังน้อยนะแต่มารวมกันกำลังน้อยแต่มารวมกันเยอะๆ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 กำลังเพิ่มขึ้นไหมกำลังก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมพลังกำลังพลังความดีก็เพิ่มขึ้นพอมารวมกันมารวมกันมารวมกันรวมกันเลยว่าเสือมาก็ตามสิงมาก็ตามไม่ต้องกลัว ให้รวมกันอยู่อย่างนี้แหละถ้ามันมาเมื่อไหร่นะบดขยี้เลยว่างั้นนะรวมกันอย่างนี้แหละบดขยี้มันเลยว่างั้น รวมแล้วก็บดขยี้เลยนะให้รวมกันนะห้ามแยกกันเด็ดขาดมันเข้ามาเลยแล้วก็ลุมเหยียบเลยลุมเหยียบลุมกัดเลยว่างั้นนะใครมีเขาก็แทงเลยนะควายกระบือมีเขาก็แทงถ้าเป็นหมูก็หมูเขี้ยวตันมั่งไม่ตันมั่งกัดมั่งเหยียบมั่งนะใช่ไหม ปรากฏว่าเสือก็เข้ามาจริงๆนะเสือเข้ามาก็ มาฝูงหมูก็ถูกหมูหัวหน้าหมูโพธิสัตว์พาทำเหยียบเสือก็เจิงไปเลยนะเหยียบเสือตายเลยก็เจิงไปเลย กระบือก็เหมือนกันเหยียบกระเจิงไปเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นอย่างนั้นนะคือให้รวมกันแต่เป็นคนเราไม่ต้องไปเหยียบนะเป็นคนสูงกันนั้น <laughs> ไม่ต้องไปเหยียบไปอะไรรวมกันให้ดีมีเมตตาอุเบกขาเท่านั้นแหละแล้วก็ชนะไม่ต้องห่วงแต่ว่าสัตว์ก็ต้องสู้กันตามภาษาสัตว์ สัตว์ก็ต้องสู้กันตามภาษาสัตว์แต่คนนะสู้กันด้วยปัญญาด้วยความดี ไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงแต่พูดถึงว่ายกตัวอย่างกันมารวมกันไงพอรวมกันแบบนั้นปรากฏว่าหมูก็เชื่อมาเชื่อโพธิสัตว์เชื่อพระโพธิสัตว์ที่ไปเกิดเป็นหมู กระบือก็เชื่อพระโพธิสัตว์ที่ไปเกิดเป็นกระบือ ก็เชื่อก็โอ้โหทำตามรอดตายหมดเลยนะไม่มีเลยนะเสือมากินไม่ได้เลยมีแต่ปราบเสือได้หมดเลย นะเนี่ย พระโพธิสัตว์ต้องไปฝึกเป็น สัตว์ก็ต้องมีนะมาฝึกเป็นคนก็รวมคน รวมพลคนดีเนี่ยอปริหานิธรรมท่านสอนให้รวมพลคนดีนะถ้ารวมกันได้มีความซื่อสัตย์เสียสละเนี่ยเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกท่านก็ตรัสอย่างนั้นนะนี่ก็คือสัจจะอย่างนี้แต่ไม่ต้องไปทำร้ายกันถ้าเป็นคนเราไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงนะไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงทำร้ายกันนะเรามารวมกันสงบสันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น มาปฏิบัติถูกตรงไปอย่างนี้สื่อสารความจริงไปอย่างนี้ก็พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชนะแล้วไม่ต้องไป ใช้ความรุนแรงให้มันเป็นบาปไม่เอาเราไม่ใช้ความรุนแรงให้เป็นบาปไม่เอาแต่สู้แบบมือเปล่านี่แหละนะสู้ด้วยความดีสู้ด้วยปัญญาสื่อสารความจริงออกไปปรารถนาดีต่อทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเราสื่อสารออกไป สุดท้ายเราสัจจะจะ ทำหน้าที่ของสัจจะเอง